สวัสดีจ้า กลับมาพบกับสาวฝนเกษตรยุคใหม่ อีกวันหนึ่งจ้า มื้อนี้เป็นมื้อแรกแหกหมานฝนตกเมื่อคืนค่ะ อากาศดี ได้มาอยู่ที่กาฬสินธุ์อีกวันหนึ่งค่ะ สำหรับมื้อนี้ฝนจะพาทุกท่านมาเบิง ข้างแตงล่างบ่ฮู้นี่ แต่ว่าฝนพามาเบิงค่ะมื้อนี้ ความขยันของคุณย่าอีกมื้อหนึ่งค่ะ เพิ่นอยู่ไสน้อ เดี๋ยวส่องเบิ่งก่อนค่ะ มื้อนี้ฝนตก เมื่อคืนฝนตกค่ะ ย่าก็เลยออกมาทำปลูกบักแตง เห็นว่าแต่มื้อเช้าแล้วค่ะ ออกมาแต่เช้าๆแล้ว นู่นค่ะ เห็นแล้ว นู่น โอ้ ขอไปสัมภาษณ์คุณย่าก่อนเด้อ เพื่อได้เป็นแรงจูงใจเนาะ ของผู้หญิงกับชาวเกษตรยุคใหม่หลายๆคนที่อยากสิเฮ็ดเกษตร แต่ว่าบ่รู้ว่าสิเริ่มต้นจั่งใด ต้องใช้ความอดทนหรือว่าใช้ใจจั่งใดที่สิมาเฮ็ดการเกษตรได้ สวัสดีค่ะคุณย่า เห็นว่าเห็นย่าอะ โอ้ย คุณย่าวัย 64 เนาะ
64
64 ย่าง 65 จ้ะ ย่า อันหนูขออนุญาตถามย่าไปนำเฮ็ดไปนำเนาะ แล้วเดี๋ยวหนูเสร็จแล้วหนูก็สิเฮ็ดซอยย่าเนี่ยจ้ะ อันนี้เป็นข้างบักแตง
แตง
เป็นแตง
ข้างเก่ามัน
แตงกวาเตะ
แตงล้าน แตงหน่วยใหญ่ๆ
แตงหน่วยใหญ่หน่วยงาม
แตงล้าน แตงล้าน
จ้ะ อันพื้นที่หม่องนี้อยู่ประมาณหนึ่งงานได้ค่ะ ประมาณหนึ่งงานได้บ่คะแม่
มีสองงาน
สองงานประมาณนี้ค่ะ อ่ะ อันนี้นี่เป็นรุ่นที่เท่าใดแล้วค่ะ
รุ่นที่สอง
รุ่นที่สองแล้ว ที่เห็นนี่ คุณย่าได้เอารื้อลงบ่
บ่
คือนี่
เอารื้อลงยามปลูกแล้ว มันเป็นข้าง นั่นเป็นต้นมาก คือเอา
จ้า
ข้างมันลงมา
จ้า
เอามาให้มันขึ้น
ค่ะ เบิ่งอันนี้ ย่าเฮ็ดด้วยฝีมือเลยเด้อค่ะ บ่ได้รื้อออกเลยค่ะ รอบแรกนี่ที่ย่าปลูกนี่ ได้จักบาทค่ะย่า ลงทุนไปเท่าใด ได้เท่าใด
ลงทุนไป 2-3 พันนี่ล่ะ
2-3 พันเนาะ
ได้ประมาณนี้กว่า
จ้า ก็สิมีนี่ค่ะ มีตาข่ายที่ย่าลงทุน
หลายอยู่ที่แรก
จ้ะ แล้วก็เม็ดแตง ได้เม็ดแตงจากไสค่ะ
แตงจากกาฬสินธุ์นี่ล่ะ
อันขายเป็นกระปุกบ่ เขาสั่งกิโล
กระปุกละ 700
กระปุกละ 700 จ้ะ กระปุกละ 700 เดี๋ยวสิพาเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะ เป็นกระปุกจั่งใด แล้วก็ย่าก็สั่งแบบนี้มา เป็นตาข่าย
ตาข่าย
ตาข่ายอยู่ประมาณ
นี่เปียก
ประมาณจักร้อยค่ะ ตาข่ายนี่
ถ้าเบิดเป็น พันกว่าพุ่นละ
พันกว่าเนาะ ค่ะ แต่ว่ารุ่นแรกที่แม่ขายได้นี่ แม่ทั้งขายทั้งแจกแม่นบ่ค่ะ
ทั้งขายทั้งแจก
ทั้งขายทั้งแจก โอ้แม่ลงทุนเองทุกอย่าง แม่ทำเองโดยฝีมือทุกอย่างทำได้แล้วแม่ก็เอาไปขาย
โลละเศร้าแต่ว่าถุงละเศร้าแต่ว่าให้เป็น10หน่วยพุ่น9 หน่วย10
ถุงละ ถุง
เป็นที่แรกสั่งเป็นโลมัน
ถุงละกิโล
ได้5 6 หน่วยเลยแถมไปอีกเป็น7หน่วย8หน่วย
จ้ะอันนี้คือเสียม จอบเพิ่นเตรียมไว้ให้แล้วค่ะ โอ้เห็นความขยันของแม่แล้วอันได้ใส่สารเคมีบ่ค่ะถามอีหลี
บ่ได้ใส่หยังใส่แต่ฮอร์โมนทุ่งเศรษฐี
โอ้ใส่ฮอร์โมนค่ะ
ฮอร์โมนอย่างเดียว
เป็นการใส่ฮอร์โมนช่วงที่เขาเป็นใบแล้วแม่นบ่เป็นเครือแล้ว
เกิดมาเริ่มเกิดมาแล้วก็ เกิดมาได้ใบหนึ่งสองใบใส่ฮอร์โมน
จ้ะ ค่ะ อันนี้คือขุดพรวนดินไว้ก่อนค่ะแล้วก็มาตากดินไว้แล้วแม่ก็สิ มาปลูกอีกประมาณมื้อใดค่ะแม่
อีก2-3 วันไปนี่ละ
2-3 วันก็สิปลูก เนี่ยเบิ่ง ดินแก่นปานใดแม่ก็ยัง เฮ็ดเอาอยู่เด้บ่ปล่อยบ่ยอมปล่อย เนี่ยค่ะกลางวันแสกๆดอน แดดก็ร้อนๆเนี่ยโอ้ยความขยันของย่าค่ะผู้หญิงแกร่งจริงๆเลย เอาให้ถามเนี่ย อันมีลูกจักคน
ลูก สองคน
จ้ะเป็นเฮ็ดงานอีหยังเนี่ยคือจั่งใดมาเฮ็ดเกษตรคักแหน่แท้
ลูกทำงานอบต.
อบต.ดิค่ะเฮ็ดราชการดิค่ะ
รับราชการ
โอ้ยเบิ่งแหน่ค่ะเบิ่งแหน่ ขนาดลูกเพิ่นได้เป็นข้าราชการปานนั้นเพิ่นก็ยังบ่ถิ่มงานเกษตรค่ะอันนี้คือแรงบันดาลใจของทุกคนเลยเฮาต้องเฮ็ดให้ได้ คือเพิ่นเด้อค่ะอันผู้หญิงหัวใจเกษตรจั่งพวกเฮา เพื่อสักวันหนึ่งเนี่ยเฮาก็ต้องได้กลับมาเฮ็ดเกษตรอยู่ดีค่ะ จั่งใดก็หนีบ่พ้นการเกษตรอยู่แล้วบ่ว่าอันผู้ใดก็ตามจั่งลูกที่ว่าเฮ็ดกับอันอบต.นี่เพิ่นก็มาเฮ็ดแบบแม่คือกันแม่นบ่ค่ะเลิกงานมาแล้ว
เลิกมาคือมาโหด
เลิกงานมาแล้วเพิ่นก็ยังมาเด้ค่ะ
มาโหดมา
เพิ่นก็ยังบ่ทิ้งงานเกษตร
เก็บหน่วยเก็บหมากเก็บผลไปขายซอยกัน
ค่ะเพิ่นเฮ็ดงานราชการเพิ่นก็ยังบ่ถิ่ม เดี๋ยวเบิ่งจักหน่อยค่ะอันนี้คือเป็นรุ่นแรกนี่ ของแม่ก็คือแม่สิเอาผ้าตาข่ายนี่บ่ได้ทิ้งเด้ค่ะก็คือรื้อขึ้นมาไว้ข้างเทิง รื้อขึ้นมาไว้ข้างเทิงยามปลูกนี่เวลาเขาเป็นเครือแล้วแม่ก็เอาลงแม่นบ่จ้ะ
เอาลูกมันสิเท่าขึ้นเอง
อ๋อเอาลงแล้วก็ท้าวขึ้นอันนี้ก็บ่ต้องแกะออกค่ะเขา ก็สิท้าวขึ้นทับกัน
มันสิเท่าขึ้นจับไปน้ำมูนี่ล่ะ
จ้ะใช้เวลาโดนปานใดค่ะจักอันเดือนค่อยได้เก็บนะคะ
ปลูกเดือน เดือนนี้เป็นเดือนนับว่าเมษาซะ เมษาพฤษภาอีหยังต่อไป
มิถุนา
มิถุนา
กรกฎา
กรกฎาบ่ทันได้เบิดเดือนดอกคือกลางเดือนกรกฎา
ประมาณ90วันประมาณนั้น
90 วัน
จ้ะแต่เก็บ
เก็บเลยเก็บเกี่ยว
เกี่ยว ค่ะ
ส่ำแตงโม
ขายกิโลละ
20 บาท
20 บาท อันโลหนึ่งก็สิได้อยู่ประมาณ 10 ถึง 12 หน่วย เป็นหน่วยใหญ่ค่ะ
หน่วยน้อยหน่วยกลางนี่จะได้เจ็ดแปดหน่วยอยู่
อืม ค่ะ
นี่สิได้ห้าหน่วยหก
อ๋อ หน่วยใหญ่ได้ห้าหกหน่วย
เอาแค่ส่ำกดแขนเล็กน้อย
หน่วยน้อยก็ได้เจ็ดได้แปดหน่วย
ส่ำนี่ล่ะ หน่วยส่ำนี่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ เอา บาดที่นี่ เดี๋ยวตอนนี้ก็เบิ่งแม่เฮ็ดตัวนี้ไปก่อนเนาะ ทำรุ่นก่อน แล้วถ้าเกิดว่ามีเป็นข้างเขียวขจีงามเลยบ่ค่ะแม่ เห็นแม่ว่า
งามเลย เขียว
งามนี่เขาสิเขียวงามเลยค่ะ
ฉีดน้ำ
เอา เดี๋ยวจั่งค่อยมาติดตามกันใหม่เด้อค่ะ จ้า ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ที่ช่วยติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ